สวัสดีครับทุกคนเมื่อกี้มีข้อความทักมาถามผมว่าเทรดระยะสั้นกับระยะยาวต่างกันยังไง มีอะไรกำไรมากกว่ากันผมจะบอกว่าเทรดระยะสั้นกับระยะยาวต่างกันแค่ระยะเลย แต่ว่าถ้าเทรดระยะสั้นเนี่ยทำไมถึงได้กำไรน้อย เพราะว่าพี่อาจจะออกหลอตน้อยครับแต่ทำไมเทรดระยะยาวถึงได้กำไรเยอะพี่อาจจะออกหลอตน้อยแต่ว่าถือให้ไกลขึ้นได้ฉะนั้น2อย่างนี้ระยะสั้นกับระยะยาวไม่ได้ต่างกันมากเลย ต่างกันที่พี่ออกหลอตเท่าไหร่ถือได้ยาวเท่าไหร่ฉะนั้นถ้าพี่จะเทรดระยะสั้นทำกำไรได้มาก พี่ต้องจุดเข้าที่ชัวร์2ออกหลอตที่ใหญ่ขึ้นไม่ใช่ 0.01 ถ้าจะเอาเล่นสั้นภายต่อวันเอากำไรสัก300 จุด 500 จุด แนะนำให้ออกหลอตที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับส่วนใครที่ชอบเทรดระยะยาวแนะนำให้ออกหลอตแล้วก็เพิ่มไม้ไปเรื่อยเทรดระยะยาวเนี่ยมันใช้ระยะถูกไหมครับเราต้องเพิ่มไม้เพิ่มหลอตเพื่อว่าทำกำไรให้เยอะขึ้นฉะนั้นระยะสั้นกับระยะยาวกำไรเท่ากันอยู่ที่ว่าการออกหลอตเท่านั้นฉะนั้นการออกหลอตที่สำคัญคือบวกแล้วต้องเติมอย่าเติมตอนมันแดงฉะนั้นระยะไม่มีความแตกต่างเทรดสั้นเทรดยาวไม่ต่างกันนะครับพี่ๆสำหรับคำถามวันนี้ก็เคลียร์นะเรื่องระยะสั้นกับระยะยาวกำไรไม่ต่างกันเท่าไหร่ต่างกันที่ว่าพี่ออกหลอตเท่าไหร่นะครับลองดูครับ